อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาฟาร์มผงฟิวชั่นกันนะครับ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนแรก เราจะฟาร์มกันเราก็ต้องมาที่นี่ครับสำหรับใครจะลองฟาร์มบ้างก็โผล่เรือกลุ่มทมิฬเลยนะครับ แล้วก็ผมเรียก บอสใหม่ว่านาริวแล้วกันนะครับ เพราะ drop นาริวเยอะดี โอเคครับ ก็ไปลองดูกันว่าหนึ่งชั่วโมงผมจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ไปไปเจอกันเลยในถ้ำนะครับ โอเคนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะหมุนเสานี้ก่อนเลยนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ สำหรับกังฟูมันก็จะช้าทำ damage อาจไม่เท่าสายอื่นหรืออาจจะฟาร์มช้ากว่านะครับ แต่ถ้าเป็นสายอื่นก็อาจจะไวครับผมก็ อย่าว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็ไปตัวที่สองก่อนเลย เราก็จะได้นี่มานะครับผม มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมก็พลาดเยอะนะครับ ถ้าคนอื่นอาจจะไวกว่าผมนะครับ โอเคนะครับ ตาหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม พอเราเสร็จเราก็ ว้าไปหน้าดันเลยครับ แล้วเราก็ทำไปต่อเรื่อยๆให้ครบหนึ่งชั่วโมงครับ และผมจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ครบ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จะมาดูของเท่าที่ผมได้นะครับ ก็นี่ นี่นะครับ ชั่วโมงเดียวก็ได้ประมาณสิบสามตานะครับ แต่ถ้า ผมก็พลาดเยอะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะสิบสี่ แต่ถ้าเป็นสายอื่นยิงโหดๆหน่อยน่าจะประมาณ ได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมก็ได้เท่านี้ครับ ผมก็พลาดบ้างอะไรบ้าง ก็ได้ประมาณ ยี่สิบหกอันนะ นี่ครับคือของที่ลงมานะ เราก็มาย่อยกันเลยดีกว่า ตอนนี้มีร้อยสี่สิบเก้านะ จะย่อยไว้ก่อน นี่ครับ แค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับ นี่ครับ ได้มาร้อยสี่อันนั่นเองนะครับ ถ้าไปขายก็ได้ประมาณอันละสิบห้า จี ก็ ประมาณ อันละสิบห้าซิฟเฟอร์ดิ ร้อยอันก็สิบห้า จี อาจจะได้ประมาณสิบหก จี ประมาณนั้นครับ ชั่วโมงนึงก็คุ้มแล้วครับ สิบหก จี แต่ถ้าเราจะไปอัพนี่ก็ แป๊บเดียวลงประมาณสองชั่วโมงนะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมทนดูนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้มีสาระนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ